ก็ในวันนี้เราก็จะพาคนดูเรามาดูวิธีการในการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวไลฟ์สดและ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงให้คนดูที่สนใจมาดูและทำตามกันไปได้เลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยให้เราเดินเข้ามาในตัวของเว็บไซต์ h อ d a t a com เดี๋ยวเราจะลิงก์ของเว็บไซต์มาให้ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้ง่ายเลยเนาะและได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้มากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ไปก่อนได้เลย อ่ะได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะที่หน้าต่างการสมัครเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลย ให้เราได้สมัครกันได้อยู่สองแบบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านชื่อ Google Gmail หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านโดยการตั้งชื่อใส่อีเมลขึ้นมา เพื่อทำการกรอกเข้าไปเพื่อทำการสมัครกันเนาะไม่ได้เป็นว่าเป็นข้อมูลจริงๆของเราเราก็สามารถที่จะกรอกกันไปได้เลยหรือหากใครสมัครกันไม่เสร็จแล้วเนาะก็สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นกันเลยทีนี้ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ h o d a com ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันไปได้ แล้วก็จะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่ได้เช็คกันเอาไว้ เพื่อได้มาเป็นยอดเงินใช้งานในส่วนต่างๆตัวด้านนี้กันได้เนาะและถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวห้องตรงด้านนี้กันก่อนได้ที่หน้าต่างการเติมเงินเพราะหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาไปทำการเติมเงินกันได้ และในหน้าต่างการเติมเงินสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะหากได้กดที่เข้าไปก็ที่คำว่าช่องทางพอได้มีช่องทางก็มาเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคาร TrueMoney Wallet เนาะหรือให้คริปโตหรือ Perfect Money เราก็สามารถเลือกเพื่อทำการเติมเงินกันได้เลยแบบง่ายๆที่ช่องทางตรงด้านนี้หรือหากเติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเราก็จะได้กดย้อนกลับมาที่ส่วนต่างล่างของเว็บไซต์กันได้เนาะ อ่ะและกดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาทำการเลือกที่ตัวหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยอ่ะก็ให้มาคลิกที่ตรงหมวดหมู่กันเลยเนาะที่เราต้องการก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดในตัว TikTok เลื่อนหาดูกันเลยก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะอยู่สองบริการเราจะขอเลือกไปแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้ทั้งในตัวหมวดหมู่แบบนี้ก็มาเลือกกันต่อเลยที่ตัวของบริการ บริการจะเป็น rate ราคาและเวลาของคนดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เราจะขอเลือกไปแรกนี้เลยก็กดคลิกเข้าไปได้เลย อ่าแล้วพอเลือกกันได้ทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้เดี๋ยวนี้ให้เราได้มากดย้อนกลับมาที่ส่วนของตัวไลฟ์สด TikTok ของเราเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ของตัวไลฟ์สดกันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางได้พอลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แบบนี้เนาะในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อสามารถที่ได้เช็คดูยอดด้วยสถานะกันได้ง่ายๆหากเราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่าและได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลย ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเช็คดูในส่วนของตัวออเดอร์เรากันได้แบบนี้เลยเนาะเพื่อที่จะเข้ามาเช็คดูรายละเอียดกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงไหมแล้วแต่เข้ามาเช็คดูกันแล้วหลังจากการสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีการผิดพลาด เราก็จะได้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะและได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่ส่วนตรงด้านนี้หน้าต่างของการแก้ปัญหาเนาะก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานสนใจจะไปแล้วไม่เข้าไปพลาดหน้าต่างตรงนี้จะเป็นคำว่าตัวให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาปฏิบัติการพิมพ์หัวข้อและข้อความ เพื่อให้ได้ทำการแก้หรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ และถ้าเกิดใครนะที่เข้ามาใช้งานกันแล้วมีปัญหาก็ลองเข้ามาดูกันได้เลย และถ้าเกิดใครที่อาจจะเข้าไปใช้กันแล้วไม่ได้มีปัญหาข้อยังไงแบบไหน อาจจะแบบย้อนกลับไปดูในส่วนของตัวไลฟ์สดกันแล้วตอนนี้แล้วหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดคนดู stream ในส่วนของในตัว TikTok ของเราเขาได้กำลังกายขึ้นมาเป็นจำนวนหนึ่งแล้วก็จากของเดิมเลยไปอยู่ที่สี่หรือห้านี่เองแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบกันแล้วเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยตัดจำนวนที่สงสัยกันไปแล้วเนาะและแถวที่ตอนในการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่สนใจก็ลองเข้ามาทำตามแล้วก็ใช้งานกันได้เลยมันมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วคือเราได้เข้าไปใช้งานทำตามกันได้แล้วเนาะแล้วอาจจะรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงนั้นนี้กันได้ที่เขาแนะนำเพื่อนเพื่อได้เข้ามาทำการกดคัดลอกลิงก์ตรงนั้นนี้เนาะเพื่อให้เพื่อนเราก็จะเพื่อได้เข้ามาใช้งานผ่านในเว็บไซต์โดยตรงกันได้แบบง่ายๆหากใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้เลย อ่ะและอย่างในการเพิ่มยอดคนดูนะบางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นมาทันทีกับเราอาจจะมีขึ้นลงกันบ้างแบบว่าขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเราไม่ต้องตกใจกันไปนะเพราะอาจจะต้องเวลาสักครู่นึงพอถึงเวลาอาจจะขึ้นมาให้กับเราทีเดียวก็คือดูกันไปก่อนได้เนาะแต่สำหรับขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้กันเลยใครที่เข้ามารับชมกันแล้วก็สนใจลองได้หรือว่าใครที่ทำตามไปแล้วสำหรับในคลิปเราวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่ได้ชมจนจบถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะ